บ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่ทงอยู่ทาคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมกับทีมงานกับ สิมาว่านปลานะครับ นี่นะครับ เผาปลาคอนะครับ ใส่งามๆนะครับ บ่ทันวันนะครับ แค่หื้อหญ้าซื้อนะครับหญ้าไซนะครับ ได้ เครื่องสาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้ปลามากินนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่สวดครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ กำลังเหื่อหญ้า บ่แม่นหญ้าธรรมดาหญ้าไส
<laughs>
หญ้าไส
แต่ว่าได้ปลามากินหลายตัวแล้วเนาะครับพี่สวดเนาะ
ครับไปได้เชิงนึงแล้วครับ 60% แล้วครับ อันนี้ก็อยากจะบอกอยู่ครับ บาดหมดแล้ว
<laughs>
แขนบาดหมดแล้ว
นี่ครับไม้ของเขากับ ปลาคอตัวงามนะครับ ที่จัง ที่เห็นนะครับ ที่เผาไว้นะครับ
เหงาไปครับพี่น้อง
เต็มสาเลยเต็มสานี่เลยนะครับหญ้าไส้นี่ดึงขึ้นพุ่นครับ ใส่รถอีแตกหน่อยนะครับ อีแตกหน่อยดึงขึ้นนะครับ ตอนนี้พักยกก้อนนะครับ เดี๋ยวสิเอาอีกจักยกนะครับ เราจังใครสิกินปลาเผากันครับพี่น้อง
เหงาไปครับพี่น้องเหงาไป
เอาเกี่ยวขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมานะครับโอ้ทั้งปลาไหลปลาคอปลาดุกครับ น่าจะ สิได้หลายนะครับมื้อนี้ก็มาสวยโพดนะครับ11 โมงหัวก็ออกมาหือนะครับมื้ออื่น
แต่ว่า
ก็จังสิมาวันเอาเน้นๆนะครับมื้อนี้ก็เซิร์ฟๆไปก่อนนะครับ
สวยก่อนมันก่อนมือแล้วครับพี่น้อง
<laughs> เครื่องมือแล้วนะ ไปครับเป็นรุ่นกันต่อครับ เดี๋ยว ต้องเอาหญ้าขึ้นนั้นแล้วก่อนนะครับ
มันก็ลุบลุบลุบไปได้จ้ะเนาะ
มันก็ดึงมันนี่ขึ้นมาได้
อ๋อไม่มีกลางใช่ป่ะมีงาใช่ป่ะเว้ย
มีงาเด่น
มีงากับ
โอ้ย เพราะว่ามันเอาว่าขึ้นเลย
เดี๋ยวป่ะ ไปเลยไปเลย ไปแล้ว
นะครับพี่น้องครับ สุกแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับแก้วบักกอกครับ ได้บักกอกสองหน่วยเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่สวนเฮาหา คำเขาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนนะครับค่อยลงมือกินนะครับ
ครับ
ไปครับ
ตามประเภทนี้เนาะครับพี่น้อง
เอามาอยู่น้ำทงน้ำทางเขาก็อายเพิ่นกินก้อนนะครับ เปิดเพิ่นเนี่ย เอามาใส่แก้วให้เพิ่นบ่
บ่
เดี๋ยวเราบ่มาแก้ว
เราสิเป็ด
จำแก้วในจักหน่อยเด้อ เอาคำขอไปจำแก้วในจักหน่อย
เราสิเป็ด
เดี๋ยวเราสิเป็ดเดี๋ยว
ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ไปครับ
จะต่อไป จากสุดท้ายครับ สองเจียสามเจีย
ไปครับไปกินข้าวกันครับ นะครับ บ้าหอมเหลนะครับ <laughs> เดี๋ยวหน่อยกินข้าวนะครับ ปลาคอตัวใหญ่ๆครับ ที่แรกว่าสิบ่ได้กินง่ายนะครับ <laughs> ป้าหญ้าหก แต่ตอนนี้ก็พอได้กินอยู่นะครับพี่น้อง น้องดิวมักส่วนใด
หางครับ
<laughs> มาขาง <laughs> มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ตอนนี้ครับ ถึงโมงแล้วล่ะ สิบ่บ่ายสองไป
บ่ายโมง
เดี๋ยวบ่ายโมงแล้ว เป็นไงน้องดิว
ก็ครบ
งือเสียบครับดิ <laughs> มาพี่สวดมา กินข้าวแล้วค่อยไปจัดการมัน ใส่นะ โอ้สุกดีครับว่า จัดการเลยเฮามักบางไดจัดเลย นี่ดิวเคยกินแกมป่ะ แกมปลาคอท่าน
ดื้อไหมลูก
ซิมจะคำนะเป็นไง โอ้ฮอนฮอนฮอน ครับพี่น้อง อือหือ หอมบักกอก
โอ้ยฮ้อน โอเค
สุดยอดสุดยอด ใครพอปลาเข็ง โอ้พี่น้อง ปลาเข็งใครครับ ตัวยังไงครับ น้องดิวมานแล้วได้กินไข่ปลาเข็ง
หัวบักต่อ
เกิดยังกันครับพี่สวัสดิ์กินเขาให้ดี
ใจ ผม อยากจะบอก
กินเขาบ่ทันยิ้มอยู่ป้ากันหัวมันตาย มุนหน้าหยะเลยครับ
อยู่ทงเฮียงกระเสียบเลย
แต่ว่าพี่สวนเขานี่ขึ้นไปครับ
ไปแล้ว
อยากจะบอกอยู่ครับ อาหารมื้อนี้เนี่ย หากินยากครับ
คือไม่อยากเลย
บ่ต้องสืบบ่ต้องสืบครับ กันบ่หานี่บ่ได้ตัว
บ่ได้กิน
บ่ได้ตัวครับ นี่ดิ
ไปแบกใส่ทางมันดูให้กินดู
ทุกอย่างครับกันบ่หา
เสียงหัวนี่ ต่างคนครับ
ครับ อันนี้ก็คืออีกฉากหนึ่งครับ อีกฉากหนึ่งมีสองฉากตามฉากต่อไป
บัว
เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนครับ
ไป
ระวังน้ำอีกเด้อ
ลงเขาลงป่าต่อ
ก็แม่นตัวนี้แม่นบ่ เห็นไปตัวใหญ่บ่
ไม่เนี่ย เสียงเขา
ได้บ่ หมอมันนี่อย่ากินไว้เด้อเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวแหกขึ้นสูงบ่ล่ะ
บ่
ตัวใหญ่ได้เป็นตัวเหมือนได้ซ้ำ
ว่อนขึ้น
เดินด่า ว้า หน่อยหน่อยนึงว่าสมไทยคลิปเลย หนึ่งตัว
เดี๋ยวให้ไม้หัวเราเดี๋ยว
เดี๋ยว
บอกให้เขา ตัวใหญ่บ่
ตัวนี้
ได้
ไปแล้วไปแล้ว
สร้างกระแสคือขนาดวะ
หยุดทิ้งหยุดทิ้งหยุดทิ้ง อย่าไว้ อยู่กลางหัว อยู่กลางหัว
ไอ้ดิวไทยไทย โอ้เตะปากกันนะเนาะ
นี่ก็กดหัวเอาไว้ ตัวใหญ่ปานใดดอก
ตัวไม่ใช่มาได้ดอกเขาได้ไปได้ขึ้นมาเอาแว่นหายที่ว่าซ้ำใดบูทำกกขาเท่าใดบู หุยหุยหุยง่ายเต๋อเพี้ยนหางอ่ะ
โอ้
ว้าว โชว์ในแม่ให้รักกันเลย เอาเราอยู่ไทยไทยไม่นางอีกไม่นางเดียว
เดี๋ยว
ว้า
โว้
นี่แหละเขาเอิ้นสอดใส่
มานะ
ป้าอ้วนดี ครับพี่น้อง ฮือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเตรียมลงวานอย่างเดียวนะครับ เดี๋
ครับนี่แหละครับพี่น้อง
ยวมือกล้องเสียให้น้องดิวเป็นมือกล้องนะครับผมก็สิ ลงไปวานน้ำทีมงานนะครับ ว่าสิหมานประมาณครับรุ่นกันครับ สมกับที่ <laughs> สมกับที่เมื่อยบ่ครับ มือขึ้นจนว่าแปลนไม่ลายนะครับพี่น้อง ไปครับลงกันเลยครับ
นี่แม่หนาเขาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้น้องสอนไปหมก
หมกนั่น
ลงไปกับว่ายังหรอก
ตายดิ
สอเอาแล้วครับสอเอาแล้วถึงยัง
เอาแล้วครับกำคอปลาคอขึ้นแล้วครับ
เอ้ ยเอาพี่เอาพี่เอาพี่
เอาแล้วครับพี่น้อง
สอจะกำปลาคอนี้ขึ้นอีกแล้ว นี่สุดตอนนี้แล้วครับมันแรง
โอ้เอามาเอาเดี๋ยวมาเอา
มันจะไปได้ดึน พี่เอาพี่ ลืมเอาถุงปุ๋ยมานำวะ ถุงกับเคี้ยวกับเอามา หลายครับว่า บ้านไม่ได้เล่นแบบนี้ ดูนะตัวปลาไหม พอ ไงเขาเอาขึ้นเจ้าเสียว นี่หามปล่อยเลย ยังบาทแรกอยู่ เอาออกให้ได้เด้อ ขาวตัวได้ลาบเล่นเหรอ เอาแล้วเอาแล้วนี่สวดได้แล้ว เตะ เตะปลา
ได้วะเนาะ
ก้มหัวเขาเนี่ย
ก้มหัวเขา
มันสิลอย
ได้ เมื่อกายก้มหัว
ถ้าตายเลย ฝังมือเหรอ ก้มหัวเขาเลยดิ
ผู้ใดสาบ่า
ตัวมันลอยเนาะ
ได้ไหม
ลูกๆอย่างเงี้ย นี่ครับพี่น้อง อันนี้ เล็กๆน้อยๆ ก็ บ่หลาย ก็ โดนๆ สานี่ครับ สานี่ครับเดี๋ยว รอบางฉากต่อไปครับพี่น้อง นี่เล็กๆน้อยๆ
จับกล้องไว้เดี๋ยวจับกล้องไว้ ใครจะเป็นคนปล่อยปลา
เดี๋ยวไป
บ่
เขาได้ตัวแบบง่ายมาเดียว
โว้
ผ่านบ่พี่น้องผ่านบ่ เออกัดคนเออ
โอ้
มันมีก็จะไปยามมันผักหลายมันมีทำไม
เบิ่งค่ะพี่น้อง
โอ้เอาใจเจ้าเถอะ
จะสูนไหม จะตก
โอ้
ผมว่าคุ้มเอาอยู่ นี่บ่
นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้
มาตื่นเดียว โอ้โดดลงมา
ครับพี่น้อง สรุปครับสรุป
เออแม่เตา
นะครับ
โอ้ยเขาเห็น
มึงกับปลา
ตัวหน่อย
ตัวงามครับ
โยนขวดใส่หัวดู
คำมับเลยครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตาย
ตายมาสองสามตัว
เออที่แรกว่าตายดิ เอาใส่ถังเอาใส่ถังกันนะ
ปิ่นทองซื้อต้นตายไม่เนาะ ยังมีแต่ไปตัวสองตัว
ที่ทุกคนอ่ะ
หนึ่งเหรียญใส่กระด้างเลย
ถุงมาแบบ
เออถุงนั่งก็ได้
ของเพิ่น
โอ้มีปลาไอ้ต้นปะนะ <laughs> วันว่ามีปลา
น้อยนะลืม
ตาย
ได้อยู่นะ
ใส่ในคูดำเออตัวนี้ก็ใส่ในคูขาวตัวเออ
เพื่อนสองตัวดีลูก เพื่อนหน่อยหลายตัวกัน โอ้สวยไหม
เอาไอ้หนาไปใส่
กูรู้ว่าอือแล้วได้สูบสาให้
เออ สูบต้องให้สูบ เวลาอยากเผาบะนิ้นมา
อยากอยู่
บอกยายเผาให้กิน บอกยายใจเผาให้กิน น้ำจิ้มมันนั่นก็ย่างเด้น้ำจิ้มเนื้อย่าง
เนี่ยดังไฟเขาเนี่ยได้
สั่งเลย